การกำหนดรูปแบบการแสดงสไลด์ Transition นะครับ ไปที่เมนู Transition นะครับ นี่เลือกได้เลยนะครับ เลือกแบบไหนก็ได้ครูสมมติเลือกเป็น เฟเป็น push ที่หน้าที่หนึ่งคลิกที่หน้านะครับ หน้าที่สองเราก็เลือกแบบได้ ต้องการเลือกแบบไหน หน้าที่สองคลิกที่หน้าที่สามอาจจะเลือกแบบ random นะครับหนึ่งสองสามวิธีการดูนะครับ กดที่นำเสนอสไลด์โชว์หน้าที่หนึ่งต่อไปคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเป็นหน้าที่สองคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เป็นหน้าที่สามนี่นะครับ N1 N2 N3 วิธีการยกเลิกหรือเปลี่ยน Transition นะครับ ที่เปลี่ยนก็นี่นะครับ คลิก Transition แล้วก็เลือกได้เลย หรือยกเลิกไปที่ None คลิกสไลด์ไปที่ None ยกเลิกครับหน้าที่สองขอเปลี่ยน Transition นะครับ มันมีเยอะมากอันนี้แล้วกันนะครับเห็นไหมครับนำเสนออีกหนึ่งครั้ง อันที่หนึ่งเรายกเลิก Transition อันที่สองนี่นะครับ Transition อันที่สามหน้าที่สามประมาณนี้นะครับ Transition การเปลี่ยนนะครับ